อืม สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าพี่น้องจ๋า จักหน่อยก็สิว่าเช้าหยังคือแดด มันแดดเนี่ย มื้อที่หกบ่แม่นมื้อที่หก มื้อที่เจ็ดแล้วบ่นี่พี่น้อง ประมาณตอนนี้ประมาณ หกโมงเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง หกโมงเช้าค่ะ หกโมงเต็มๆพี่น้องจ๋า บ่ได้นอนทั้งคืนพี่น้อง บ่ได้นอนเบิดคืนเลย ตอนหัวแลงเนาะ เพิ่นก็ กางมุ้งนอนอยู่นี่พี่น้อง ตอนหัวแลงเนาะ หัวแลงแลง กินยาแหละแบบ ยากุมพี่น้อง เข้านอนก็ประมาณ สามทุ่มพี่น้อง เข้าห้องเนาะ ลุกแล้วล่ะพี่น้อง อันน่ะผ้าห่มนวม ผ้าห่มนวมผืนหนึ่งนะ ยังบ่อุ่นพี่น้อง เข้าห้อง แอร์สามทุ่ม ตีหนึ่งกว่ากว่า หนาวสั่นพี่น้องออกมา กางมุ้ง เพราะว่าเข้านอนน่ะก็บ่ได้กู้เลยมุ้งเนาะ เข้านอนตอนสามทุ่ม ตีหนึ่งออกมา อืม สุกสักทีหม้อน้ำร้อน อืม ตีหนึ่งออกมาหนาวสั่นออกมาผ้าห่มสองผืนพี่น้อง ผ้าห่มนวมแล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มนวมใหญ่แล้วก็ผ้าห่มนวมน้อย บ่อุ่น เฮาน่ะเหือย้อย เฮานั่งอยู่นอกมุ้งอะ แถมผัดท้องเสียอีกพี่น้อง เข้าห้องน้ำทั้งคืน ตอนเข้าห้องแอร์น่ะก็เที่ยวถ่ายเท่าใดเทื่อเนาะ บ่ได้นอนเลยว่าซั่นซะพี่น้อง แบบคนไข้หั้นนะ แบบมีแต่ติงแล้วก็หนาวสั่นบึนๆๆๆอยู่ เฮาผู้บ่ได้ไข้นี่ก็เป็นอันบ่ได้นอนนำกัน ตีหนึ่งกว่าออกมา ก็บ่ได้หลับดอกพี่น้อง จักทางใดตี้ จนสังกะสีสิเพิงพี่น้องจ๋า ตีสี่กว่าแม่งเทนแชตมาเป็นไดพ่อบ้านพุดว่าซั้น เป็นไดพ่อดีแท็ก ฮ้วย ผ้าห่มสองผืนยังบ่ ยังบ่ ยังบ่อุ่นว่ะ ตีสี่กว่าเราเข้าในพี่น้อง เข้าในห้องเพราะว่าเราเนาะ เหือนะ เหือออก เราเข้านอนในหั้นมุ้งนำเพิ่นน่ะ รู้เมื่อมาน่ะเหือท่วมโต ตีสี่กว่าแล้วเข้าในเราน่ะ ปะเพิ่นนอนผู้เดียว เราเพิ่งสิลุกนี่แหละพี่น้อง เพิ่งสิลุกหว่างหกโมงนี่ล่ะ เข้าห้องน้ำน่ะนับเทื่อบ่คู่นี่นี่เข้าอีกแล้วพี่น้อง เมียลุกมา มาค้างหม้อข้าวให้เมียโปนขึ้นอายแหละ ถามว่าลุกแต่เหิงแล้วบ่อื้อลุกแต่เหิงแล้ว หานอนกับแมว อีมี่พี่น้อง อีกระแต ฮะ อ้าว จักแล้วจะว่าแม่นบ่จักสนะแต่พอหม้อน้ำร้อนก็มันจังดับ ท้องเสียไข้ ไข้ อ่า ไข้นั่นน่าสิแรงหั้นแหละพี่น้องจ้ะว่า เวลาคันคันเพิ่นไข้น่ะแนวนั้น หนาวสั่นบึนๆๆเข้าโลด ผัดไข้นำผัดสุดนี้ผัดท้องร่วงนำพี่น้อง ว่าสิพาเพิ่นไปหาหมอ ขี่รถใหญ่หั้นแหละไป เพิ่นพาไปก็เพิ่นขับเองคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ตอนหัวแลงเนาะ เพิ่นว่า ไปซื้อยามาให้ข้อยกินก่อน ไปซื้ออยู่ร้านยายเขียวพี่น้อง เพิ่นก็จัดให้ สองชุดน่ะซาวกว่าพันพู้นพี่น้องจ๋า ซาวกว่าพันสบายดีท่านผู้ชม บ่ให้เบิ่งคักดอกหน้ากะพี่น้องเอ้ย มันโพดตอนนี้นะ สารสเตียรอยด์เต็มหน้า <laughs> โพดโพพี่น้องเอ้ยทั้งสิวทั้งฝ้า สิวก็มีแต่หัวใหญ่ๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อย เมื่อยจิตเมื่อยใจคันเป็นแล้วก็ได้ ว่าสิไป หาหมอนี่นึ่งข้าวสุกนี่พี่น้อง ไปในหมอใกล้ๆนี่ล่ะ คันได้เป็นแล้วก็ได้ คันเป็นแล้วพัดลงสองห่วงสามห่วงภาพเดียวเลยพี่น้องทั้งไข้ทั้งท้องร่วง
พี่น้อง อ่าพาคนไข้ไปหาหมอแต่ว่า แต่ว่าคนไข้ขับรถเอง <laughs> จังได หันมา
สบายดีครับ ไข้แน่มื้อเช้า
ไข้แน่แล้วว่าจังหวะลูกดึงข้าวให้เมียได้ กันบ่ไข้น่ะเพิ่นสิ ข้าวแลงก็กินน้อยเดียวพี่น้องเมื่อคืนนี้ อือฮึ อ๋อขี้ดิน เอาขึ้นรถนำ ข้าวแลงก็กินน้อยเดียว
เจ็บท้อง
ซ้ำว่าบ่ได้นอนเที่ยวถ่ายนะ
อืม
แม่นอหลีอู้ตีอยู่ในนี่เนาะ จนสังกะสีสีเพิ่งจะแม่นนี่นา
มันเอาตู้ให้บักบีมา
อุ้ยยุงค่ะยุง ไปพี่น้องไปหาหมอ หมอเสียแล้วตอนนี้หาหมอก่อน
มันสิเป็นบ่ได้ยากเนาะคือแต่เลี้ยงงัวอยู่ลกหญ้าอยู่
ยังอยู่ลูกหยาอยู่กูมือกูมือ
อ๋อ
หกโมงกว่าๆพี่น้องไปแต่เช้า ยันบ่ทันหมอพี่น้อง
ตื่นมาครับ มันมันก็ รอบแรงผมปวดหัว
ไปหาหมอนี่แหละพี่น้องอยู่ใน บ้านปังนี่แหละเนาะบ่ได้เข้าในเมืองพี่น้องจ้า แต่ว่า ไปกับสิตรวจก็สิมีเสื้อไข้ละหน่อยบ่จักไดเพราะว่าไข้เพิ่นลงแล้ว กินยาไปเถื่อละสี่เม็ด แปดเม็ดนะ
แปดเมตรเมื่อคืน
เออ
ยังได้อยู่ก็รอ
แปดเม็ดแล้วพี่น้อง กินยาไปแปดเม็ดแล้วเนาะกินครั้งละสี่เม็ด กินเมื่อคืนนี้เลยพี่น้อง ยายพี เขาหน้าบ้านเขาเจ้าอันนี้งามงาม อ่ะ อันนั้นบ่แล้วสำเนาะดำเนาะ
เราเราอยาก
อือ
เราเอาสำนึก นั่นนะนะให้นั่นนะที่กสีดำเมาน่ะ
อือ
จำลอง
กาเบิดเด้ดำในใส
เออ
มีแต่โลกใสเด้นะเขาก็บ่โลกซ้ำ
แล้วเราเยอะ สำนี้ก็พ่อกินดอก อย่าโค้ก็ไม่เผา
นี่ เขาหมู่บ้านน้ำมงพี่น้องผ่านหมู่บ้านน้ำมงเขา หน้าหอยปัง นั่นแหละมันผัดมาแต่ใส่หลายเท่ล่ะ นี่อันนี้คือทางโค้งพี่น้อง นี่เจียบัด ทางโค้ง เออมาตัวนี้ ป้ามักตาลเลย ถ้ามันหล่นตอนตอนหลดแหล่นพอแห้ง
จังหันว่า
อืมจังหัน อันนี้ก็ เฮือนยายมัง นี่ก็เฮือนเจดำ อันนี้สะพานเขาเอาน้ำมามัดไปเฮ้ย
อืม
เหล็กกับเสือก
ว่า
อ่ะ แล้วพอบานปั้นเห็ดนะ ขามครัวบ้านนาโมงพี่น้อง สะพานบ้านนาโมง ขัวเหล็กบ้านเฮา เฮาหงาบเฮาเงยอยู่รับในได้เฮ้ย เฮานอนผู้ที่ปวดหัวพี่น้องค่ะพนอนตอนตีสี่กว่าเนี่ย ซ้ำว่าบ่ได้นอนเลยนะ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเลย น้อยหมา แดดหนีตาไปเด้ ฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่ารถหลายๆเด้อคันคนหลายเฮาก็สิบ่สามารถถ่ายได้เด้อพี่น้องเพราะว่าย้านเขาเจ้า เกรงใจเขาเจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ ย้านติดลิขสิทธิ์เขาเจ้ามาพี่น้องลง ถึงแล้ว หน้าบ้านคุณหมอก็มีแต่ต้นมะเขียบ คนไข้เต็มเลยพี่น้องจ้า พูดพูด คนไข้บักหลายๆนะ
ปูด้วยค่ะ
คนไข้เต็มเลยพี่น้อง
ตื่นมาแล้ว สี่ปี
ใส่สโลงก็ใส่ เจอ
คน
ร้อยสี่
เข้มท่าน
สู้
สิบ
ผู้ชม
สู้นะ
อุ้ย
เฮาพดน้อยรุดมันน้อยหนึงมันเฮาต่ำสู้ให้มันคือขาสู้เด้ไปเขาขโมยสุนทรนี่แหละหมดจนเขายอมไปแถวบ้านช่อง ไปโรงเรียนนั่นชนเผ่าก็เขาก็ยอม ขาสู้น้อยๆคือเก่งแท้เขาอ่ะ อันสู้บ้านจะเอาไปไหนก็ได้เบิดสู้ทั้งสู้กับหน้ากับหลัง
พี่น้องเมื่อบ้านนี่ เมื่อเดี๋ยวบอกเขาน้องให้ปังพี่น้องสิขึ้นหน้าหัวค่ำ ขึ้นบ้านเบามีบ้านเจตวน ไป บ่อยากสีดก็ได้สีดว่าซั่น เจิงบ่เจ้า ขาเคเมื่อ เย็กเผวเย็กเผว ก็ได้ยาดีได้ยากินเมื่อนำกินดีเจ็บท้องพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเที่ยวถ่ายเที่ยวเข้าห้องน้ำอยู่เบิดคืนสอดแจ้งแจ้งกันยังเข้าอยู่สองสามเทื่อแหละ
เมื่อนี่ก็เข้าอยู่
เบิดร้อยเศร้าบาทพี่น้องจ้า
ปวดไหมล่ะ
คนเห็นบอกคนไข้นะพี่น้องเต็มเตียง ซ้อนร้อนอยู่ค่ะ ยังหลังมาอยู่
บ่ไป บ่ไปว่ามามันเสี่ยวกับอีพ่อ
อืม
หมอลาวนั่นบ่ซะ
ถามไป ถามไปถามมาเพราะว่าเป็นเป็นเสี่ยวกันกับอันปู่พี่น้องผู้เสีย ปีนั้นนะเนาะ
เขาเฮียนนำกันตะกี้อยู่สวรรค์
อืม สวัสดีท่านผู้ชม
บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วง
อ้าวเรากับคนบ้าน น้องไห้นากะลาหมอนะก็ได้
ทางไทยนากาลา บ้าน
ปู่กับคนน้องสะแบงบ่แม่นติ
อืม
อ่ะ คนบ้านเดียวกับปู่ว่าไปว่ามาทานหมอก็ได้ ลูกเพิ่นน่ะเป็นด็อกเตอร์เป็นหยังอยู่เวียงบ่ได้ เพิ่นก็เป็นหมอ คือกันแต่ว่าบ่แม่นด็อกเตอร์เว้ยแต่ว่าลูกมันเป็นด็อกเตอร์ อยู่เวียง
เราเป็นหมอหมอพื้นบ้านนะหมอแบบเขาไม่ได้เกาะนะ
อืม อืม
เราไปอยู่น้ำตาได้
เออหมอหมอแบบเขาใหญ่เรียบนะพี่น้องเมียเมียเมียตาเขียวนี่
ตะกี้ หมอบ้าน
หมอบ้าน แต่ว่าเพิ่นจัดยาถือ นะ
เราอยู่น้ำตาได้ตะกี้
จัดยาถือกับอ่าโรคแล้วก็เพิ่นเป็นแบบ
หมอทหารตะกี้ก็
อ่าค่ายมค่ายากับแบบพอพังหั้นนะพี่น้อง แบบพอกล้าแก้เคล็ดได้เคล็ดได้นั่นแหละ แต่ว่าตรวจอันนั้นไม่ตรวจได้แต่ความดันพี่น้องเออเราไปตรวจความดันให้เจ้าหน่อย ความดันแต่ว่าเลือดยังนะ บ่มีดอกพี่น้องตรวจเลือดตรวจเอกอกเอโกบ่มีเด้อ
หมอสำเร็จ หมอเฮ็ดตัวจริง
อันนี้ว่ามาทางนี้ไปแห่งกระเพหนทางกัน โอ้โอ้ย เฮือนไผวะ อันนี้เมื่อทางบ้านเจตวนพี่น้องบ้านบ่มี ตอนซุเฮามาซุเฮาเขานางหอยปังพี่น้อง บ่อยากขึ้นทางนอก โนโนโนว่าซั่นเขาบ่ให้เข้าในนำ
หากันโน่โน่ หากันโน่โน่จะไปนะแม่
เออ แม่ไปหาหน่อไม้ไล่พ่อก็ไปบ่
อืม
เอออยากขึ้นนะบ่ขึ้นเกือเปื้อนนะลูก
เท้าแทกที่ลงมาเลย
เฒ่าสิลงมาล่ะ
มาโอ้มาเอาตังออกให้แน่นี่ เอาตังมาออกให้แน่
เนี่ยตั้งออกลูกเอาตั้งออก
รถที่เหยียบแล้วไว้ไว้
อืออือไว้ไว้
เอาเอา โอ้โอ้
อืออือโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
อืม
โอ
อ๋อ
้
หายน้ำขาวบ่
อืมเอ้ยหากันโน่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 
อืม เชอะเชอะ
เอาเอา
ยังเสือมันก็เปียก
เอาถ่ายถ่ายชักยาเอา
โอ้ยเหมือนปืดก้นวะเนี่ยเอ้าตอนนี้ไปเป่าให้เท้าแตกนะ
เอา เอ้ย
เอาไว้ ไปเป่าให้เท้าไปลูก เหอะ อืมทำมาเทอากาตา
อืมเขาจะไปหาหน่อไม้
อาม่ากับพากินซะแม่เทนนั่น ให้แม่เทนทุ่งยางหนึ่ง บ่ทันเอาลงให้พอไก่ซ้ำ
แซ่บแบบดำหวานแห้ง
อิหยังก่อนนะ
เท่าไหร่มันลงแล้วมันขึ้นไปหาบักแตง
สบายดีพี่น้องอ่า
เกิดบักไก่
ตีนลงได้นี่นะนี่ผู้ผู้
เซอเซอ โอ้ เด้มองนอนพอแท็กอ้าวซ้ายมุงคือขาลอย มานะเฮาบ่ทันน่ะกู้ซ้ำ อืมก็ออกมา อ่าบ่ายโมงกว่าเนาะกูมานั่งฟังเพลงนี้หน้ากูก็ได้
กูน่ะหูเมือมา
กูว่าเจดำนี่ซองประถบแล้วกูว่าทางใต้นี่ก็เปิดสอดแจ้งแม่นบ่ดำ
ทางใต้ก็เปิดอยู่ กูโลว่าทางใต้
เฮือนนี่น่ะทางใต้ก็มี สอดแจ้งทางใต้กะ
แม่ปากไก่ก็พ่อปากไก่ว่าอยู่เฮือนลีน่า
ทางใต้ก็เปิดเสียงเฮวๆอยู่
กูน่ะกูหูเมือกูเงยข้อขึ้นน่ะกูว่าแม่นทางใต้น่ะ
ทางใต้ก็แม่น <coughs> อืมเขาบ่ได้เปิดดังทางใต้นี่ แม่นวันเกิดนี่น่ะบ่จังว่า กลายไปหั่นน่ะยังกวดเหล้ากวดเบียร์เต็มอยู่
อืม
<laughs> ตู้น่ะก็บ่ได้ใหญ่เด้ออยากดังแมวเท่นน่ะแซดมาเมื่อคืนนี้เฮ้ยแสดก <laughs> ไผเปิดก็ได้กระโดด <laughs> หัวกูจนสิตกหมอนว่าซั่น <laughs> โอ้ยโผมักแตง บ่อยากดอก ซื้อน้ำยายเขียววานนี่บ่อยากหวานปานใดเฮ้ยเจ้าน่ะ เที่ยวถ่ายอยู่เบิดคืนไข้ก็สั่นบึ้นๆเฮ้ยโพมสองพื้นน่ะออกมานอนในนอกน่ะยังบ่อุ่น
คือบอกพากันลงห้องหมอ
โอ๊ยสิลงไปยังกลางคืนจะไปปลุกหมอบ่
โอ้ยปุ๊บ
ไปไปกินข้าวจังกินยานะ ไปขึ้นกินข้าวก่อน
เออเอากระตาไปหายาเทน
พอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณถูกกำลังใจพู้
เอากระตาไปส่งยาเทนไปหาน้ำไม้ไหล
แม่สิไปหาหน่อไม้ไล่อีกล่ะ
หาน้ำไม้ไหลมันเมื่อย
เออ มันเมื่อยลูกเข้าไปไล่เอา
หัวไปที่ปู่จะให้นะ
โอ้ย